คนที่มาปฏิบัติที่นี่ ทั้งวันนะไม่ว่าจะเป็นวันแรกหรือวันที่สอง คงจะชอบนะอยากจะมาทำวัด หรือว่าทำวัดเย็น หลายคนรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ ใจจะไม่ฟุ้งไม่ลอย มากเหมือนช่วงอื่นๆของวัน หลายคนที่มาปฏิบัตินะทั้งวันเนี่ย จะพบว่าตลอดทั้งวันเลยเนี่ยมันฟุ้งเหลือเกินหรือไม่ก็ง่วง แต่พอมาสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้ว อาการที่ว่ามันก็ลดลง และมันจะเป็นโอกาสนะที่จะไม่ต้อง ไปปฏิบัติในรูปแบบ เพราะหลายคนพอปฏิบัติในรูปแบบเราจะ รู้สึกว่า มันมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งความง่วงความเบื่อ และรวมไปถึงความหงุดหงิดด้วย พอมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ เลยไม่อยากปฏิบัติ ถ้ามีอะไรทำเพื่อได้ ไม่ต้องปฏิบัติในรูปแบบก็ ชอบนะ และการทำวัดสวดมนต์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะ จากเดิมที่ปฏิบัติทั้งวันคนเดียวในรูปแบบ พอถึงเวลาทำวัดก็ รู้สึกผ่อนคลาย เพราะไม่ต้องไปสู้รบกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆรวมทั้งความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น ตลอดทั้งวัน ที่จริงเนี่ยสิ่งที่เราประสบ ตลอดทั้งวันระหว่างการปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความง่วงความเบื่อความเซ็ง มันเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะมาวัดเนี่ย ชีวิตของเรา มันมีสิ่งเร้า มากมายเรียกว่าตลอดทั้งวัน ทางตาบ้างทางหูบ้าง ทางจมูกจะไม่เท่าไหร่แต่ทางลิ้น ก็มีเยอะ งานการก็ดี โทรศัพท์มือถือก็ดี การพูดคุยกับผู้คนก็ดีพวกเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแต่ นำมาซึ่งสิ่งเร้าให้ใจเราตื่น แต่พอเรา ห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้น งานการก็ วางเอาไว้ก่อนที่บ้าน หรือที่ทำงาน โทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ หยิบมาไถมาดูมาเล่น ผู้คนก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน สิ่งเร้ามันก็เลยมีน้อย จิตที่มันคุ้นกับสิ่งเร้า จนตื่นอยู่เสมอเนี่ยตื่นตัวเนี่ย พอขาดสิ่งเร้า ไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ มันจะเกิดความง่วงเลยนะ มันเป็นอาการของคนที่เสพติดสิ่งเร้า แล้วพวกเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันพาเราไป เสพติดสิ่งเร้า ไม่ว่าจะเป็นงานการการสนทนากับผู้คน หรือว่าการได้ดูได้เห็น สิ่งต่างๆทางโทรศัพท์มือถือดูหนังฟังเพลง ไปช็อป ไปเที่ยว พวกนี้มันเร้าใจเราทั้งนั้นแหละแต่พอเราเหินห่างจากมัน เราจะรู้ว่าติดสิ่งเร้าหรือไม่ก็ตอนนี้แหละ คือถ้ารู้สึกง่วง อันนี้แสดงว่าใช่แล้วล่ะ เพราะ เราเวลาเสพติดอะไร แล้วเราถอนออกมาจากสิ่งนั้นเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะมีอาการหลายอย่าง บางคนติดกาแฟพอ หยุดกินกาแฟก็ปวดหัว บางคนติดบุหรี่พอ เลิกบุหรี่ก็ หรือหยุดบุหรี่ก็ มีอาการ ปั่นป่วน อยู่ข้างใน เช่นเดียวกันนะเวลาเรา ห่างเหินจากสิ่งเร้าเนี่ยถ้าว่าเราเสพติด สิ่งเร้ามานานเนี่ยพอเราถอนออกมาเนี่ยมันจะเกิดการลงแดง เรียกเป็นอาการลงแดงทางผัสสะ ก็จะง่วง จะไม่ง่วงต้องหยิบโทรศัพท์มือถือมาเปิดดู หรือว่าเอาเกมมาเล่น หรือไม่เช่นนั้นก็พูดคุยกับคน หรือไม่ก็หางานทำบางคนก็ อยากจะทำงานขึ้นมา สอดสายหางานมาทำ กวาดใบไม้ ล้างจานซักผ้า มีบางคนนี่ หาเรื่องทำ โน่นทำนี่ทั้งวันเลย เพราะว่าไม่อยากปฏิบัติ ปฏิบัติทีไรก็จะง่วง มันไม่มีสิ่งเร้า บางทีก็ใช้งานเป็นเครื่องหนี จาก การปฏิบัติ เหมือนกับหลายคนเนี่ยพอได้มาสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วโอ้มันก็รู้สึกสบาย ไม่มีอะไรไม่มีอาการที่ รบกวนจิตใจเหมือนกับตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรารู้สึกง่วง นะ เบื่อ เซ็งเนี่ยมันธรรมดามากเลยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกนะว่าเรา เสพติดสิ่งเร้า เสพติดอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าถอนออกมาจากมันได้ นะ มันมีประโยชน์นะ มันทำให้เราเป็นอิสระ ทำให้จิตใจเราพบความสงบมากขึ้น อันนี้มีอาการ ต่างๆระหว่างการปฏิบัติเนี่ย ถือว่าเป็นข้อดีนะมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เราเสพติดสิ่งเร้า แต่บางคนเนี่ย นอกจากความง่วง ความเบื่อความเซ็ง มันมีความรู้สึกอีกอย่างเกิดขึ้นนะคืออาการฟุ้งซ่าน ความคิดมันผุดออกมาเยอะเหลือเกินคิดโน่นคิดนี่สารพัด ก่อนมาปฏิบัติไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็ธรรมดานะเพราะว่า เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเรา มีอะไรต่ออะไรให้ จดจ่อใส่ใจ เวลาทำงานใจก็อยู่กับการงาน ต้องครุ่นคิดกับงาน เวลาดูหนังฟังเพลงใจก็ ไปจดจ่ออยู่กับหนังอยู่กับเพลง เวลาคุยกับคนมันก็มี สิ่งที่ให้จิตไปจดจ่อ นั้นตลอดทั้งวันเนี่ยมันมี อะไรให้จิตไปเกาะเกี่ยว หรือจดจ่อ แต่พอถอนตัวมาจากสิ่งนั้นเนี่ย ไม่มีงานการไม่มีคนมาคุย ไม่มีมือถือให้ไถเนี่ยมันก็ เกิดการเคว้งนะ จิตไม่มีที่เกาะ มันก็เลยหาเรื่องคิดโน่นคิดนี่ จิตเนี่ยถ้ามันว่างเมื่อไหร่เนี่ยมันสำหรับคนทั่วไปเนี่ย มันก็จะ ไป คิดปรุงแต่ง ไปหยิบเอาเรื่องราวในอดีตมา ปรุงต่อ หรือแม้ก็จินตนาการเกี่ยวกับอนาคต มันเป็นธรรมชาติของจิตนะมันอยู่ว่างไม่เป็น ถ้าไม่หางานให้มันทำมันก็จะ เพ่นพ่าน มันก็ลิงนะลิงถ้ามันไม่มีอะไรให้มันทำเนี่ยมันก็จะโดดไปโดดมา ว้าวุ่นแต่ถ้ามันมีอะไรให้ถ้ามีอะไรให้มันทำนะหรือมีอะไรให้มันสนใจนะ มันก็จะนิ่งนะ เวลามาสนใจคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะไม่สนละไม่ โดดไปโดดมา แต่พอมันดูสักพักไม่มีอะไรน่าสนใจมันก็ โดดไปโดดมาอยู่กับที่ไม่เป็นแล้วอยู่ไม่เป็นสุข จิตเราเป็นอย่างนั้นนะ อาการที่จิตอยู่ไม่เป็นสุขเพราะมันไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้จดจ่อ ทั้งที่เราก็พยายามหางานให้จิตทำนะ ด้วยการ มาเดินจงกรมมา สร้างจังหวะ โดยให้จิตเนี่ยมาอยู่กับ กายรับรู้ ความเคลื่อนไหวของกาย นี่ก็เป็นการหางานให้จิตทำนะ และเป็นงานที่ดีที่ทำให้จิตก้าวหน้าด้วย ในการให้จิตไปจดจ่ออย่างอื่นนี่อาจจะทำให้จิตเกิดอาการเสพติดนะ พาจิตไปจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียเกม หนังเพลงมันก็ติด จิตก็แย่ลงแต่ว่าให้จิตมารู้กาย ที่เคลื่อนไหวไปมา อันนี้มันทำให้จิตเนี่ย ไม่เพ่นพ่าน แล้วก็ ทำให้จิตเนี่ย มีสติดีขึ้น แต่ว่า ใหม่ๆมันก็จะเบื่อนะเพราะว่าการเดินเคลื่อนไหวไปมาการยกมือ ขึ้นลง มันซ้ำซาก จิตมันเบื่อ เบื่อมันก็จะออกไปหาอะไรที่สนุกสนานกว่า น่าสนใจกว่า ไปไหลไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้าง เหมือนกับ เด็กที่มันเบื่ออยู่บ้านเนี่ยก็หาทางออกนอกบ้าน ไปเที่ยว ไปปากซอยก็ยังดี หรือไม่ก็ไปเซเว่นถ้าไปได้ไม่ไกลกันนั้น มันไม่อยากอยู่ กับบ้านแล้วก็เจอสิ่งจำเจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเบื่ออาการฟุ้งซ่านเนี่ย ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันก็จะ ยังไม่หายง่ายๆนะพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็อาจจะยังมีอยู่แต่ก็จะเริ่มน้อยลง เพราะว่าจิตมันมีความสามารถในการปรับตัวได้ สิ่งเร้าน้อยลงมันก็ ปรับตัวเข้ากับสิ่งเร้าที่น้อยลง แล้วมันก็จะเริ่มอยู่นิ่งมากขึ้น แต่ใหม่ๆมันก็ต้อง อดทนหน่อยนะ พาตัวเองเดินกลับไปกลับมา เป็นชั่วโมงหรือไม่ก็ ยกมือเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ รอบแล้วรอบเล่า เป็นร้อยเป็นพันเที่ยว แต่ถ้าเรา เห็นว่าเป็นธรรมดายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจได้ รวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายด้วยมันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่นะ ใหม่ๆก็จะปวดเมื่อยบ้างบางคนนี่ก็จะปวดต้นคอ สร้างจังหวะ แค่วันเดียวก็ปวดแล้ว ก็ธรรมดา แต่ต่อไปมันก็จะไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้ว ต้องใช้เวลาในการปรับตัวและปรับใจ และสิ่งที่เราจะเรียนรู้ก็คือว่าการที่เราอยู่กับตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แม้ว่า เราจะบอกว่าเรารักตัวเองรักตัวเอง แต่พอได้อยู่กับตัวเองจริงๆเนี่ยมันกลับรู้สึก ทุกข์ทรมานหรือบางทีก็เกิดการทุรนทุรายกระสับกระส่าย คนเราถ้ารักอะไรหรือรักใครเนี่ยก็อยากอยู่ใกล้สิ่งนั้นคนนั้น แต่ทำไมรักตัวเองจึงทนอยู่กับตัวเองไม่ค่อยได้ อยากจะไปคุยกับคนอยากจะไปทำโน่นทำนี่อยากจะไปเอามือถือมาไถ เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้รักตัวเองหรอก หรือเรารักตัวเองไม่เป็น เพราะพออยู่กับตัวเองเมื่อไหร่มันจะมีความคิดต่างๆรบกวน มันไม่มี ความพึงพอใจในการอยู่กับตัวเอง และบางที พอใจกับการทำร้ายตัวเองด้วยนะไม่ใช่แค่ทำร้าย ทางความคิดอย่างเดียวนะบางที ไม่ต้องยอมให้มีการทำร้ายทางกาย ตัวเองทำเองอะนะ เพราะมันเบื่อการอยู่กับตัวเอง เมื่อสัก10 ปีก่อนนี่เขามีการทดลองที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอเมริกานะฮาร์วาร์ดมั้ง มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นนักศึกษา มาเป็นอาสาสมัคร ทั้งหมดก็ประมาณสัก 30-40 คน ทีแรกนี่เขาก็ ทดลองให้เอาไฟฟ้ามาช็อตตรงข้อเท้า ก็ช็อตไม่แรงนะ พอทนได้ แล้วก็ ถามความรู้สึกว่าหรือถามความพอใจว่า พอใจหรือไม่พอใจแค่ไหน เมื่อถูกไฟฟ้าช็อต แน่นอนนะร้อยทั้งร้อยบอกไม่พอใจไม่ชอบ ก็ถามต่อไปนะว่าถ้าจะยอมจ่ายเงินเพื่อจะได้ไม่โดนไฟฟ้าช็อตเนี่ย จะยอมจ่ายสักเท่าไหร่ ก็บางคนก็ให้หลายคนก็ให้คะแนนหรือให้ ตอบคำถามที่แตกต่างกันไป แต่เรื่องง่ายคือเกิดจะร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็พร้อมจะจ่ายเงินนะ เพื่อที่จะไม่โดนไฟฟ้าช็อต แต่บางคนก็มีเงินน้อยหน่อยก็ยอมจ่ายเพราะไม่อยากเสียเงิน อันนี้เนี่ยเขาก็ให้ ทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งยากกว่านั้นนะ ก็คือให้นั่งอยู่คนเดียว15 นาที โดยมีเงื่อนไข2อย่างคือห้าม นั่งหลับ นะแล้วก็ห้ามไปไหน นั่งอยู่คนเดียวนะในห้องไม่มีมือถือลิฟต์มือถือ ไม่มีหนังสืออ่านนั่งอยู่คนเดียว อย่าคิดอะไรก็ได้นะแต่ว่าห้ามหลับแล้วก็ ห้ามลุกออกจากที่นั่ง โอ้ทุรนทุรายกันมากเลยนะ ก่อนที่จะครบ15 นาทีเขาก็ถามนะว่า อยากจะ ยอมให้มีไฟฟ้าช็อตไหม ส่วนใหญ่ยอมนะ ผู้ชายนี่ประมาณ 60-70% ยอมให้มีไฟฟ้าช็อต ผู้หญิงก็ประมาณ 25% ยอมให้ ไฟฟ้าช็อต เพราะอะไรเพราะมันจะได้หายเบื่อ อยู่คนเดียว15 นาทีมันเบื่อเหลือเกินมันทุกข์เหลือเกิน ให้ไฟฟ้าช็อตนี่ อย่างดีก็อยู่เปล่าๆขนาดนี้นะ แสดงว่า สำหรับคนเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวในการอยู่คนเดียวอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันทรมานมาก ยอมให้ไฟฟ้าช็อตยังดีกว่า อย่างน้อยมีอะไรตื่นเต้นบ้าง มันก็แปลกนะ ทั้งที่ตอนแรกนี่ ทุกคนบอกเลยนะไม่ชอบให้มีไฟฟ้าช็อตนะ แต่เพราะว่าสิ่งที่ไม่ชอบยิ่งกว่าคือการอยู่คนเดียว เพราะพวกนี้เนี่ยไม่รู้จักวิธีอยู่คนเดียว พอถ้ารู้จักวิธีอยู่คนเดียวเอาก็ตามลมหายใจไป หายใจเข้าหายใจออก หรือ ถ้าเป็นพวกเรานะ เรารู้จักวิธียกมือสร้างจังหวะหรือพลิกมือไปพลิกมือมาแล้วก็ทำอย่างนั้นไป กำแล้วแบกำแล้วแบก็ได้ มันจะไม่เบื่อมันจะไม่ง่วงมันจะไม่ทุกข์ทรมานหรือกระสับกระส่ายนะ เพราะเรารู้วิธีที่จะอยู่กับตัวเอง คือเอาจิตมารู้กายที่เคลื่อนไหว มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวพอมีความรู้สึกตัว มันก็ไม่เกิดการทุรนทุรายกระสับกระส่าย จิตเนี่ย ถ้า ไม่มีอะไรทำนะ หรือไม่รู้จักหางานจิตมันทำก็จะ ฟุ้งซ่านแล้วมันก็วกกลับมาทำร้ายจิตใจของเรา จนกระทั่งยอมที่ให้มีการทำร้ายร่างกายด้วยการช็อต พวกเราเนี่ยถามว่าปฏิบัติมาทั้งวันแล้วไม่ได้มีการทุรนทุรายขนาดนั้นก็ถือว่าเก่งนะ นี่ฝรั่งวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่แค่15 นาทีก็ทนไม่ได้ ยอมให้ไฟฟ้าช็อต กว่าครึ่งเลยนะของผู้ชายผู้หญิงนี่น้อยหน่อยนะ 25% 6 คนใน 24 คน ส่วนผู้ชายยอมไฟฟ้าช็อต12 คนใน 18 คน ในการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายนะโดยเพราะถ้าหากว่า ครองสติไม่ได้หรือไม่รู้จัก อยู่กับความรู้สึกตัว แต่แน่นอนนะใหม่ๆอย่างที่บอกนะ เวลา ที่เราทดลองปฏิบัติเนี่ยวันที่2เนี่ยวันนี้ก็ปฏิบัติเต็มๆมันจะมีความรู้สึกหลายอย่าง ก็ยอมให้มันเกิดขึ้นนะ การที่เรายอมให้มันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพายนี่ถือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งนะ เพราะจริงแล้วเนี่ยความง่วงความเบื่อเนี่ยมัน หรือความฟุ้งเนี่ยมันยังไม่ทำร้ายเรา มากเท่ากับการที่เราไม่ยอมรับมัน ถ้าเราโวยวายตีโพยตีพายไม่พอใจทำไมมันง่วงเหลือเกินหรือว่าทำไมมันเบื่อเหลือเกิน หรือว่าทำไมมันฟุ้งเหลือเกินเนี่ย อาการโวยวายตีโพยตีพายไม่ยอมรับนี่แหละที่มันทำร้ายเรา ยิ่งกว่า ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบสิ แต่ถ้าเราอนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้นะ แม้ว่าอาจจะไม่ตรงความคาดหวังที่มาที่นี่อยากให้ใจมันสงบ สงบเหมือนกับ ผิวทะเลที่ราบเรียบ แต่พอมาที่นี่วันที่สองโอ้มัน ใจมันกระเพื่อม เหมือนกับทะเลที่มีคลื่น ไม่ตรงกับความคาดหวังของเราก็จริงนะแต่ว่าการที่เรายอมรับมันได้นี่ก็ถือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าสุดท้ายเราต้องรู้จักยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายและใจ อย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่เรา คาดหวังให้มันเป็น หรืออย่างที่มันควรจะเป็น ความทุกข์คนเราเนี่ยเกิดจากการที่เรายึดติดความคาดหวังว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วพอมันไม่เป็นอย่างที่ เราคาดหวังเราก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะยึดติดในความคาดหวังเพราะความจริงไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง หรือผู้อย่างคือทุกข์เพราะไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ยอมรับความเป็นจริง การปฏิบัติเนี่ย ถึงที่สุดแล้วคือการที่เรารู้จักยอมรับความจริงหรือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับกายและใจ มันปวดมันเมื่อยก็ ยอมรับมันอนุญาตมันเกิดขึ้นได้ไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย นั่นแหละคือการปฏิบัติแล้ว ถึงแม้ว่าใจยังฟุ้งใจยัง ปรุงสารพัดนะ แต่ก็ให้ถือว่าเรา ได้ผ่านบททดสอบมาขั้นหนึ่งแล้ว อย่างการปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะ ยอมให้ฟุ้งได้นะ อนุญาตให้ฟุ้งได้ อนุญาตหมายถึงตัวเราเองนะตัวเราเองนะไม่ใช่ครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ที่ให้ฟุ้งแต่ถ้าตัวเราไม่อนุญาตตัวเองฟุ้งนี่มันก็ยังไม่ใช่ เราต้องยอมให้ตัวเองฟุ้งได้ยอมให้ตัวเองง่วงได้ยอมให้ตัวเองหงุดหงิดได้ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรายอมให้สิ่งต่างเกิดขึ้นกับใจนะ มันก็ไม่หงุดหงิดนะ แต่ที่เราหงุดหงิดมันเป็นเครื่องแสดงว่าเรายังยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ทำไมมันยังคิดมากเหลือเกิน พยายามบังคับเท่าไหร่ก็ยังคิดมากพอมันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็เลยหงุดหงิด เพราะผิดหวัง ความหงุดหงิดก็ชี้เห็นนะว่า เราวางใจผิด พยายามบังคับจิตให้มันเป็นไปอย่างที่คาดหวัง แต่ก็ยังไม่สายนะหากว่าเรายอมรับความหงุดหงิดได้มันหงุดหงิดก็ยอมรับมัน เพราะจริงๆเราไม่สามารถบังคับจิตให้หายหงุดหงิดได้หรอก แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือยอมรับ อาการทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใจ คาถาที่สำคัญคือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะหรือช่างมันช่างมัน คาถานี้จำเป็นมากไม่เป็นไร มันจะฟุ้งก็ไม่เป็นไรมันจะหงุดหงิดก็ไม่เป็นไรช่างมัน อย่าไปพยายามบังคับจิตให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น หรือบังคับจิตให้เป็นไปอย่างที่คาดหวังหรือต้องสงบราบเรียบ อันนั้นผิดละ ไม่ต้องบังคับจิต มันจะฟุ้งก็ช่างมันไม่เป็นไรที่จริงเป็นเรื่องดีได้ซ้ำนะหลวงพ่อเทียนบอก มันยิ่งคิดเรายิ่งรู้ รู้อะไรรู้ว่าเผลอคิดไป อะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นถ้าเรารู้นะ รู้ว่าหงุดหงิดรู้ว่าง่วง แต่ใหม่ๆ ยังแยกไม่ออกนะว่ารู้กับเป็นมันต่างกันยังไงหรือว่าเห็นกับเป็นมันต่างกันยังไง ผมบอกรู้ว่าง่วง แต่จริงไม่ใช่ง่วงไม่ใช่รู้มันก็ไปเป็นแล้ว รู้ว่าโกรธ ทำไมยังโกรธอยู่ก็เพราะว่าไม่ได้รู้หรือเห็นแต่ว่าเข้าไปเป็นแล้ว ยังแยกไม่ออกนะระหว่างรู้หรือเห็นกับเป็น ก็ไม่เป็นไรก็ฝึกไปเรื่อยๆ แต่ใหม่ๆนี่ก็วันแรกสองวันแรกก็ให้ ตระหนักว่าเป็นเรื่องธรรมดาอนุญาตมันเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไร มันฟุ้งก็เป็นเรื่องธรรมดาฟุ้งได้หลงได้ อย่าไปพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด หลวงพ่อคำเขียนก็บอกนะ หลงก็ดีนะ ถ้าเรารู้นะ หลงก็ดีถ้าเรารู้ อะไรเกิดขึ้นกับใจเกิดขึ้นกับกายก็ดีทั้งนั้นถ้าเรารู้ ไม่พยายามบังคับให้มันเป็นไปอย่างที่ต้องการแล้วก็ไม่ผลักไสมัน แล้วก็ไม่ต้องจ้องไม่ต้องเพ่งด้วยนะ เพราะบางคนเนี่ยพยายามจ้องพยายามเพ่งพยายามบังคับจิตเพื่อไม่ให้มันไป เพราะถ้าไปเมื่อไหร่ก็แสดงว่าจิตไม่สงบ จริงๆเนี่ยไปก็ดีนะเราจะได้ฝึกให้จิตมันกลับมา เพราะหัวใจสำคัญการปฏิบัติการเจริญสติคือฝึกให้มันกลับมา จะฝึกให้มันกลับมาได้ก็ต้องยอมให้มันไปก่อน มันไปแล้วเราก็ฝึกให้มันกลับมา เมื่อที่หลวงพ่อเทียนบอกนี่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้ เราจะรู้ว่าหลงก็ต้องยอมให้หลงก่อน เราจะรู้ทันความคิดก็ต้องปล่อยให้มันคิดก่อน มันต้องมีวัตถุดิบเนี่ยถึงจะฝึกจิตให้รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ เวลามันเผลอคิดไปก็ดีเหมือนกัน ถ้ามันเผลอไปเมื่อไหร่ก็ดีเหมือนกันฝึกเพราะเราจะได้ฝึกให้มันกลับมา มันหลงก็ดีเหมือนกันเพราะเราจะได้ฝึกให้จิต รู้ว่าหลง เป็นของดีทั้งนั้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะเราไม่ต้องบังคับจิตไม่ต้องควบคุมความคิด ไม่ต้องบังคับจิตให้นิ่ง แค่รู้เฉยๆแต่ใหม่ๆก็รู้กายไปก่อนนะอย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ย กายเคลื่อนไหวใจแค่รู้ เราไม่ต้องทำอะไร มากไปกว่าการ ที่รู้เวลากายเคลื่อนไหว แต่ก็ต้องมีการเคลื่อนไหวของกายก่อน นั่นก็เลยต้องเดินไปเรื่อยๆเดินทั้งวันสร้างจังหวะไปด้วย พอเรามีการเคลื่อนไหวของกายแล้ว ใจก็จะได้รู้ว่ากายเคลื่อนไหว ใจรู้ว่ากายเคลื่อนไหวแปลว่าอะไรแปลว่าใจตอนนั้นอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ถ้าใจไม่รู้ว่ากายเคลื่อนไหวแสดงว่าตอนนั้นใจลอยแล้ว ใจลอยก็ดีเหมือนกันนะก็ฝึกให้มันกลับมารู้เนื้อรู้ตัว แต่ว่าการที่เราไม่รู้ว่ากายเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าใจลอย มันก็เป็นของดี ฝึกให้ใจกลับมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วต่อไปมันก็จะรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียด กว่าความรู้ ความรู้สึกทางกาย ก็ทำไปเรื่อยๆนะทำเล่นๆไป อย่าไปบังคับจิตอย่าไป พยายามเพ่ง อะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นเพราะมัน เป็นแบบฝึกหัดให้ใจได้รู้ มันไปก็ดีนะมันจะได้เราได้ฝึกให้ใจพามันกลับมา อะไรพาจิตกลับมาก็สตินั่นแหละ สตินั่นแหละคือสิ่งที่จะช่วยพาจิตกลับมา ยิ่งสติทำงานนี้บ่อยๆพาจิตกลับมาบ่อยๆสติก็จะเร็วมากขึ้น และนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการคือฝึกให้สติรวดเร็วฉับไวรู้ทันเร็วๆทำไปเรื่อยๆไม่ว่าในรูปแบบหรือเวลา เราทำกิจอื่น ที่เคลื่อนไหวเช่นเดินกับ กุฏิ ถูฟัน นะเก็บที่นอน พวกนี้ก็ เป็นโอกาสกลับ